นั่งข้างบนก็ได้
ขอโทษนะคะ
นั่งข้างบนเลยได้ค่ะชุดลิเกเนาะ
แต่ข้างบนเลย ใช
เพื่อพี่เจนสน่ใจอยากเป็นนางเอกลิเก
อันนี้หลอกใส่หน่อยสิ
วันนี้เอามงมาให้ด้วยค่ะ
พี่เจนเนาะ อยากใส่เอง ซึ่งมอดเป็น
โอ้
องครักษ์พลทหาร
อุ้ย แก
สวยล่ะ
อุ้ย
สวยมาก
ซึ่ง ทางเราหาไม้กิฟตรงหนังทุ่ง
มงกุฎว่าใหญ่แล้วหัวมึงใหญ่กว่ามงกุฎอีก
อุ้ยหนูอยากเป็นลิเกอะร้องลิเกให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เอาละมึงลอง
ได้เลยค่ะวันนี้เตรียมมาแล้วแต่ว่าตื่นเต้นมาก
เอามาค่ะ
ไหนลองร้องสิคะ
ตื่นเต้นกว่าไปเล่นลิเกอีก
เออ อ๋อ
เอ้ย
โอ้
เรียกเสียงหน่อย
ลูก คอจากเชียงกงนะ
มา
วันนี้ได้ มาไลฟ์สด กับน้องเจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่น สอนรามน้ำเพชร เริงรื่น FC หลายหมื่นคอมเมนต์ ไลฟ์นี้ ซื้อง่ายขายเร็ว
เสียงดีมาก
มาอุดหนุนเจลเฮเลน
แตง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 
เต็งเต็ง เต็ง
แตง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 
เต็ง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 
แตงละละละแรงแตงแตง
เต็งเต็งเต็ง
แตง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 
เอาบึกจำบัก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 
แตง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  ผมเสียส่งนะ
ต่อสิ
เฮ้ยวันนี้คุณนอนแล้ว
โอเค
อ้าว
เอเนจีแกบูดวันนี้
สนใจไปเป็นนางเอกลิเกไหมคะ
ไอ้ไม้ขอเสื้อ อุ้ยอ่ะสอนเจนนี่ว่าลิเกหน่อยได้ไหมคะ
อะไร
อ่า
ว่าลิเกคนใต้เขาเรียกร้องว่าว่านะว่าโนราว่าหนัง
ต่อว่า
เอาล่ะ
โรง
ของเราก็คือแบบลอง
บูลลี่กูเหรอ
ลองลิเก
ลิเก
คนกรุงเทพ
อะไรนะ กรุงเทพแกกรุงเทพ
อ่ะพี่ว่ามาเลยจ้ะ
อ้าว ขอน้องมโน สมโมทนี
อะไรนะคะ
ขอน้องมโนสัมโมทานีมอสมันเป็นล่ามให้นะโอเค
อ๋อโอเคโอเค
ขอน้องมโนสัมโมทานีอะ
ขอน้อมมโน สัมโมทนี
อ่า
ได้ของมัน
ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะปะ
เอ๊ะ จังหวะเหรอ
ด้วยสุนทรียรส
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 เอา
เจนนี่อวยพรเป็นกลอนสด
เจนนี่อวยพรเป็นกลอนสด
ต้นเพิ่ม
สุนทรพจน์รำพัน
สุนทรพจน์รำพัน
นี่เป็นนางเอกลิเกได้นะ
เอามาคุณพี่ขาราคาปกติเท่าไหร่คะ
ปกติเลยนะคะที่น้ำเพชรอ่ะขายนะคะก็คือ259 บาท แล้วเราก็แบบว่าจัดโป
ค่ะ
รในราคา199 บาท
จับเวลา 5 นาทีนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์จากแบรนด์อะไรคะ
เฮเลนค่ะ
เฮเลนโททอลอ่ะเริ่มขายเลยจ้า
จาก199เหลือ159 ใช่ไหมร้อยเท่าไหร่นะ
199
199โอเคคุณลดลงไปอีกเหรอ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
<laughs> โอเคเหลือ199วันนี้
ค่ะก็ตัวนี้นะคะ เป็นเจลอาบน้ำนะคะ ใช้เวลาอาบน้ำได้เลยนะคะ ตัวนี้ใช้ล้างหน้าทำความสะอาด
อ๋อ
ผิวหน้าผิวกายแล้วก็
อ๋อฮะ
ค่ะ
จุดซ่อนเร้น
หลังหน้าได้ฉายตัวได้ก็คือพกหลอดนี้หลอดเดียวครบเลยจบเลย
ใช่หลอดเดียว ใช่ค่ะใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
จ้า
อ่
นะคะตัวนี้
อ่
า
นะตัวนี้
า
ช่วยแบบลดกลิ่นอับอาการระคายเคืองด้วยนะ
นะ
อ่
คะตัวนี้
มอสโทษนะครับพี่เก
า
มอสเคยใช้ตั้งแต่เป็นในแพ็กเกจเก่า
ลดกลิ่นอับ
ใช่ใช่อัน
ค่ะ
ใช้ตั้งแต่แพ็กเกจเก่านะต้องบอกว่าสินค้าตัวนี้ในช่วงยุคโควิดขายดีมากเลยนะเพราะมันฆ่าเชื้อด้วยเกี่ยวกับเภสัชมาดูแลเองโดยตรงนะครับโดยสูตรไม่ว่าจะเป็นกำจัดเชื้อแบคทีเรียหรือว่าเชื้อโรคต่างๆอ๋อ
นี้เป็นแพ็กเกจมาใหม่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะตัวนี้ มีโปรวิตามิน B5 ด้วยค่ะตัวนี้นะคะช่วยแบบให้ชุ่มชื่นนะคะลดอาการระคายเคืองด้วยค่ะตัวนี้
จ้า
ก็คือตัวนี้นะคะจะช่วยแบบตรงไหนที่มีขนน่ะมันช่วย <laughs> ใช้ตัวที่มีขนได้
ครับผม อ๋อ กำจัดกลิ่นกำจัดเชื้อโรคโอเค
ใช่ใช่ค่ะใช่
ไอเนี้ยก็คือหลอดเดียวอย่างที่บอกเลย
หลอดเดียวจบเลยค่ะ 100 ml ค่ะตัวนี้นะคะ
อ๋อ
100 ml
ใช่
นี่ขึ้นเครื่องได้
ใช่
ขออนุญาตดม
100
ค่ะ
กลิ่น
ml
ขึ้นเครื่องได้เลย
พาขึ้นเครื่องได้ผลิตมีมานานแล้วยังครับตัวนี้
ตอนเนี้ยหนูขายมาประมาณ4-5 ปีแล้วค่ะใช่
4-5 ปีแล้วไม่ใช่เพิ่งสร้างนะครับเป็นแบรนด์ที่อยู่มานานแล้ว
ก็คือ ส่วนใหญ่ก็คือถ้ามีพี่ๆแฟนคลับค่ะเขาจะรู้กันก็จะมีลูกค้าก็คือในกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่แบบได้ดูลิเก
อ่า
นี่ขนาดไม่ได้ชุบน้ำนะ
อะไรเงี้ยค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือใช้น้ำล้าง
อืม แล้วฟองร้อย
น้ำสะอาดล้างออก
เลยนี่มัน
มา
นะคะ
เข้มข้นมากเลยนี่ถ้าโดนน้ำยิ่ง
ใช่ค่ะ
บาดผิวไหมอ่ะ
ปัง
อะไรนะครับ
ไม่ค่ะ
บาดผิวไหม
ไม่
ไม่
บาดผิว
มันไม่ใช่สครับมันเป็นเจ
ตัวนี้อ่อนโยนค่ะใช่
อ่อน
ล
เป็นเจลอาบน้ำ
โยน
เออตอนแรกคิดว่าฟองไม่เยอะเพราะว่ามันเป็นเจลด้วยความเป็นเจล
ค่ะ ค่ะ ค่ะเจลอาบน้ำใช่ค่ะ
เออ 199 บาท
ฟองเยอะฟองเยอะนุ่มชุ่มชื้นพี่บูมมันจะ
ใช่ค่ะ หนูมีตอนนี้มีของเหลือแค่700
ทำให้ผิวนุ่ม
ฮะ
อุ้ยแค่700ชิ้นเอง
ใช่ 700 ชิ้นค่ะ
199 บาท700ชิ้นได้ไหมคะเออมามามา
อ่า
ฝาก
มา
หมดแล้วหมดเลยนะครับเพราะผลิต4
พี่ๆ
ปีละครั้ง
ใช่
อืม
4 ปีละครั้งเนาะ
4 ปีละ
4 ปีละครั้ง
ยิ่งใหญ่
ครั้ง
เป็นสินค้ายิ่งใหญ่4 ปีละครั้ง
เปิดตัวมาเมื่อ4 ปีที่แล้วแล้วก็มาใหม่อีก4 ปีหลัง
เฮ้ยตอนนี้มีคูปองเข้านะคะกดได้แค่ 169 บาท
อ๋อมีคูปองเข้าด้วยนะคะ
ว้าย
นะ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยตายแล้ว700หลอด
700หลอดค่ะ
โอ้มาสิมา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 
ไม่รู้ว่ามีแฟนคลับสอนรามน้ำเพชรเข้ามา ดูบ้างหรือเปล่าก็ช่วยกดตะกร้าด้วยนะคะ
เออ
แม่ยกแม่ยก
แล้วก็ฝาก น้องเจนนี่เป็นเจ้าภาพเผื่อแบบมีงานใดๆหาลิเกสอนรามน้ำเพชรได้เลยค่ะ
<laughs> ไม่แน่นะ ต้น
ให้เป็นเจ้าภาพ
ฉลองพันล้าน
รับโรราก่อนนะก็จะรับลิเกนะ
เออทำรู้ราก่อน
<laughs> รับโรราก่อน
ทางนี้ก็ยีรำอยู่นานแล้วนี่เอามาขอน้ำหน่อยเร็ว
มา
ล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ
มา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 ดูนะคะว่าหลังไลฟ์
นะครับ กดในตะกร้าเลยนะครับจากราคาปกติ200เท่าไหร่นะครับ
259ค่ะตอนนี้ 199
259 บาทวันนี้จัดโปรในไลฟ์สดผีเจนนี่แถวนั้น199นะครับ
ว้าว
พี่น้องคนใต้ชาวสวนยางบ้านเราใครเล่นในไลฟ์สดอยู่นะครับ199ซื้อไปใช้รอดเดียวจบเลยบีบแค่นิดเดียวฟองจังหู
ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดเลยนะทำความสะอาดโดยเฉพาะแบบจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงผู้ชายนะ
เออ
อ๋อลดแบคทีเรีย
คะใช้ได้เลยใช่ค่ะแล้วก็
ลดการเกิด
อาการระคายเคืองกลิ่นอับนะคะ
ใช่ครับ
หรือว่าใครที่แบบมีกลิ่นตัวแรงๆนะคะก็คือพอกไว้ช่วยลดกลิ่นกายได้ค่ะตัว
มีกลิ่นตัวแรงๆ พอกไว้เลย
อ่
นี้
อ่า
ค่ะเป็นขด
า
ที่หลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ช่วยได้เลยตัวนี้นะคะ
ก็คือแค่หยดนิดๆเองมัน
ค่ะ
ใช่
ฟองมันเยอะนะครับพอถูกน้ำซึ่งมันจะถั่วเรือนล้างเลย
RFC ลิเกนะคะ กดตะกร้ากันได้เลย
เย้
โอ้ยตายเหลือ 169 นะ อันนี้คือจากปกติเท่าไหร่นะคะ
259 ค่ะ เราก็จัดโปรมา
โอ้โ
259
ตลอดเลยค่ะ
หลดเกือบ 100บาทเลย
จัดโปรแล้วมีคูปองหลดลงไปเลยเหลาเรือหอย 69 มี
ตอนนี้มีคูปองอีกใช่ไหมคะ
ใช่
คูปองอีกครับ
สวยเนาะนางเอกลิเกนี่เขาแต่งตัวสวย
สวยมือ
แต่งตัวทีนึงกี่ชั่วโมงคะ
จริงๆ ถ้าแบบแสดงลิเกปกติค่ะ ชั่วโมงหนึ่งแต่งหน้าทำผมค่ะ
โอ้ ทรงผมมันไม่หนัก
ใช่
ผมทำเองใช่ไหมจ๊ะ
ก็แล้วแต่ทรงวันนี้แบบเบาๆปกติจะแบบตั้ง
ลุงขออนุญาตนะลุงขออนุญาต
แบบอะไรนะเบาๆ
ช้องแบบ เบาๆ อันนี้เบา
แอบใจให้นะเบาๆนะ
เบาคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะ
เบาๆแอบใจให้
ครับเหมือนเราใส่เชิ้ต
แล้วก็จะมีแบบตั้งช้อง9 ช้องอย่างเงี้ย
งั้นเราใส่ส่วนโนราเราแต่งนานว่าตอน
ใช่ใช่ค่ะ
กดกันเยอะๆนะคะเขาบอกว่าช่วยค่านมเบลลี่คืออะไรวะ
แต่ก็แบบบางทีชั่วโมงหนึ่ง เนาะ
ลูก
อ๋อ
ลูกสา
คนสาว
อ่
ว
โอเคโอเค
า
ลูกสาวครับ
สามีมีลูก3คนค่ะ สามี4
โอ้
ว้าย
ย
เลิศ
แรงไหม
เจน
แรง
เจนเนี่ยเจนดูเป็นตัวอย่าง
บังคับคนที่สี่ให้มีสักคน
หนูมีแค่สองค่ะอีกคนอยู่ต่างประเทศโอ้
ล้อเล่นล้อเล่น
เฮ้ย
ย
เป็นพนันไปเสีย
อ่ะไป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 กดหน่อยเร็วกดหน่อยเร็ว
ฝากกดตะกร้าหน่อยนะคะ มีแค่700ชิ้นแล้ว
700 บาท
มามีแค่ 700 ชิ้นนะครับเพราะว่าสินค้าเหลือเท่านี้ครับทุกคน
ใช่ 700 บาท 100 ml ค่ะ คุ้มมากตัวนี้
อ่
1
สามารถพา
า
หลอด
ขึ้นเครื่องบินได้
ใช่ใช่100
ค่ะ
ml
พอกจอบเลยภายในรอดเดียวทั้งตัวทั้งหน้าทั้งเรือนร้างทุกสิ่งทุกอย่าง
เออ
กับแปรงที่ควันทั้งอันก็ขอไปใช้ยาที่ควันก็ยืมเพื่อนเนาะไปไหนกับพอกไอเนียว
เออ
ใช่ค่ะ
เราจะหมดเวลาแล้วน
ใกล้จะหมดเวลาแล้วคร
กดเลยคั
ะ
บฝาก
รับรัวๆเลย
หมดเวลาแล
กดตะกร้าหน่อยนะ
ทุกคนอยากให้กดน
้วโอ
คะ
ะใครที่กำลังมองหาเจลล้างหน้านะคะบอกพี่น้องเห็นบอกบูมเนี่ยอันนี้พี่ไม่ได้แบบว่าพูดเวอร์หรือว่าอะไรนะ
้
ครับ
ทำมากี่ปีแล้วจ๊ะ
4-5 ปีแล้วค่ะ
โอ้โ
เข้าปีที่5แล้ว
ไหนกดให้น้องอีกสัก200หลอด
ห
ใช
มาเร็ว
่
กดอีกสัก200หลอดเลยค่ะ
อืม
ทำมา 4-5 ปีเนาะถ้าสมมติถ้าทำไม่ดีอะล็อตแรกล็อต2ล็อต3คงไม่ได้ผลิตมา
ใช่ค่ะ
ใช่ครับพี่บูม
แล้วได้ยินข่าวว่าเปลี่ยนแพ็กเกจด้วยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ฝากพี่ๆนะคะที่เคยใช้นะช่วยคอมเมนต์ให้ได้นะคะแบบเผื่อมีคนแบบไม่เคยใช้อะไรอย่างงี้
อ่า ใครใครเคยใช้ เมื่อกี้ตอนไปหาของอ่ะหลังทีมหลังบ้านพี่เจมบอกเฮ้ยตัวนี้เขาเคยใช้เออเขารู้จักเดี๋ยวเขาไปหาให้เขาบอกเขา
อ่าค่ะขอบคุณนะคะ
ไม่แต่คืออันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าสิ่งที่จะต้องเชื่อเขาเลยคืออะไรเพราะเขาแต่งหน้าหนักกว่าคนปกติหลาย
รู้จัก ครับ
ใช่
ใช
เท่า
ค่ะ
นะคะเพราะเขาต้องแต่งหน้าทำงานหนักกว่าคนปกติหลายเท่าถ้าล้างหน้าไม่สะอาดเนี่ยต้องมีสิวมีอะไรเต็ม
่
ใช่ค่ะ
แล้วแต่นี่นะเดี๋ยวบุมดูให้ค่ะ ไม่มี
แววว่า
คนจะแวววาวเลย
ก็คือใช้เวลาอาบน้ำก็คือใช้ตัวนี้ได้เลยล้างถ้าเราแบบเช็ดเครื่องสำอางเสร็จแล้วคือสามารถใช้ล้างหน้าได้เลย
จ้ะ
อ่า
อืมใช่ครับ
พอล้างแล้วรู้สึกเอียดอาร์ตไหมพี่น้ำเพชรมันรู้สึกเอียดอาร์ตไหมหรือว่าแบบว่า
จริงนะทุกคน
เยี่ย
เอียดอ่ะคือมัน
เอียดอาร์ต
เยี่ย
หนึดหนึด
คือ ก็คือลื่นค่ะ
อ่ะลื่นโอเค
ใช่
เออ
พี่หัวเราะเอียดอาร์หน่อย
ยังคงความชุ่มชื้นเอียดอาร์ตไงเออ
ไม่เคยเรียก
ใช่แบบว่า
มันไอ้นี่ไงมันหนืดมันหนืดเออ
โอเค อ่า
นะฮะ
มันลื่นลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ด
เพราะฉะนั้นอีก50บ้านสุดท้ายค่ะ
เล่นเปริด
โอ้ยขอบคุณค่ะอีก50 บาทสุ ใช้
อยากให้กดนะจริงๆอยากให้กดไปนะคะเนาะใครที่มีปัญหา
แบบ ค่ะ
กดไปครับไปใช้คุ้ม
อยากให้แบบเปิดใจแค่199 บาทเท่านั้นนะคะรับรองว่า
อืม
เร็วๆอย่าให้น้องขาดทุนนะน้องมาไกลน
แบบ
ใช่
ะ
อันนี้คือแค่โปรพี่เจนนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ไม่ได้ขาดทุนอะไรนะขาดทุนอุตส่าห์แต่งชุด
อ๋อเลิศเลิศเลยวันนี้
<laughs> ขาดทุนเพชรที่โอ้โหอ๋อ
นี่ชุดใหม่เลยนะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ที่ไหนเลยใส่ที่นี่ที่แรก
โอ้
ที่แรกเลย
เพิ่งตัดมาใหม่
ถ้าพูดถึงในเรื่องของการดูแลความสะอาดเนี่ยบูมต้องยกให้กับอาชีพพี่เขาเลยนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
คะอาชีพพี่เขาคืออะไรต้องแต่งหน้าทุกวัน
ใช่ค่ะแต่
ถ้าล้างหน้าไม่สะอาดนิดเดียว
อะไร
ผิว sensitive แล้วก็เป็นซูมเป็นสิวเป็น
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก่อน
นู่นเป็นนี่แน่นอนแต่อันเนี้ยไม่มีสิวทุกคนแล้วทำเป็น
เออ
feel โฟมล้างหน้าออกมาบูมว่าเจ
ขอตัวนี้ก่อน
ใช่ค่ะ
ลล้างหน้าออกมาเนี่ยบูมบอกว่าตอบโจทย์ค่ะ
นะ
ค่ะขอบคุณมากๆ
เอ
ขอตัว
เลยนะคะ
อ
นี้ก่อน
ฝากกดตะกร้าด้วยนะคะตัวนี้นะหนึ่งหลอดคือใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัวได้หมดเลยนะคะ
อ่า
มีโค้ดส่วนลดอยู่ด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าปกติอ่ะจากราคา259วันนี้ในไลฟ์พี่เจนเรือ199แหละครับมีโค้ดส่วนลดลงไปด้วยแล้วเรือ169
ใช่
บาทใช่ไหมครับพี่เ
เอ๊
กดเลยครับ
จ หมด
20,000แล้ว20,000แล้วอีก30,000แล้ว ไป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 
ทุกคนจ๋าเพราะฉะนั้นรีบกดเลยนะคะตอนนี้นะ
และแบบโดยเฉพาะสาวๆอะไรเงี้ยถ้าอยู่กับแฟนคือตัวนี้คือแบบ
ครับ
สามารถแบบทำความ
เลิศ
ความจริงหนูว่าโอเคนะเพราะว่าหนึ่งหลอดใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแล้วก็ไปซื้อ
สะอาดได้เลยตัวนี้ ใช่ค่ะใช้ได้ใช่
ใครมีแฟนก็ซื้อไปใช้กับแฟน
ใช่ใช้ได้ใช้
ใช่ครับ
เออ
ด้วยกันได้เลยค่ะตัวนี้นะคะ
ซื้อไปลองใช้รับรองว่าต้องกลับมากดซ้ำแน่นอนเพราะว่ามันคุ้ม
ฝากด้วยนะคะ
อันนี้ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมคะ
คุ้มแน่นอนผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ค่ะก็คือตั้งแต่ขายมาที่แบบมีลูกค้าไม่ยังไม่มีใครบอกว่าแพ้นะคะ
อื
อ่า
ใช่ ค่ะ
ม
ตัวนี้อ่อนโยนค่ะตัวนี้
เฮเลนมันอ่านว่าอะไรภาษาอังกฤษเฮเลนโทเทิร์นอะไรแฮนเค ตั้งชื่อภาษาไทยดีๆไม่ได้
เอาแบบ Hello Turtle yeah
อ่า
ฮาเลโทโช
Turtle Hair Squeeze Gel
อ๋อ
เลิ ศ
เป็นพนันไปเสียตังค์ให้ยากเรียให้ยากก็ไวแต่ค่ายง่ายนะขายง่ายใช้ง่ายใช้ดี นะครับ
อืม
ฝากพี่ๆกดตะกร้าด้วยนะคะ199 บาท 100 ml นะคะ
ไม่ต้องถามว่าทำไมเขาทำนะเพราะต้องแต่งหน้าทุกวันเนาะ
ค่าแน่นอน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
จริง
แต่น่าดูว่า
คือปกติหนูว่าเป็นคนแบบแพ้ง่ายใช่เป็นคนแบบผิวแห้งแล้วก็แบบผิวแพ้ง่ายชอบแบบเป็นเริมเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งไฟลิเกอะพี่เจหน้าเวทีไฟสปอตไลท์พี่พิษกับไฟบ้านเรานะ
ค่ะใช่ก็คือ แล้วพอเราได้ลองตัวเนี้ยเราแบบชอบเองแล้วก็ใช้เองแล้วก็เลยแบบขายเอง
ไปลิเกเนาะ
มันต้องแต่งให้หน้าไง
เลย
เนาะแล้วว่ามันขายด้วยความที่มันอยู่มา5 ปีแล้วมันขายออกมาจากใจมันจะรู้สึก
ใช่ค่ะ จริงๆหมดล็อตเนี้ยหนูตัดสินใจอยู่ว่าเราจะทำแบบขายต่อดีไหมหรือว่าจะแบบไม่ผลิตแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าถ้าเราไม่ทำแล้วแล้วเราจะใช้อะไร
อืม
อ่า
เออทำใช้เอง
ใช่
เอ็นดูอ่ะ
ค่ะ
ทำใช้เองไอ้นี่เป็น feel แบ่งปันแล้วกันเอาค่าหลอดกลับ
ทำตอบ
ไม่คือแบบเหมือนเราชอบด้วยไงเราชอบเราใช้เองด้วยค่ะก็
ทำตอบโจทย์ตัวเองเออ
อืม
เลยแบบอยากบอกต่อใช่ในสินค้าตรงนี้ค่ะ
อืม
อ
อ่า
ื ม
นะครับกดในตะกร้าเลยนะครับของพี่นางเอกน้ำเพชร
นะคะของน้องนางเอกลิเกคนสวย
ค่ะ
อ่า
เป็นคนสวย
ของพี่สาวสอนราม
อ่า
<laughs> แต่สอนรามไม่ได้มาแล้วสอนรามไปเล่นลิเกแล้ว
เอาเป็น พี่เหรอ
เป็นผีเศร้าครับนี่
เป็นพี่สาวสอนรามค่ะ
ถ้าพี่เจนเป็นลิเกชื่อนะนางเอกเจนนี่อะไรได้มาสุดไปขนาดจนไม่ยอมถึงเหยกนู่น
ถ้าเจนนี่เป็นลิเกชื่ออะไรดีคะพี่
ชื่ออะไรดี
ตั้งฉายาแล้วน้องเจนนี่อะไรดี น้องเจนนี่อะไรดีวะสีไลฟ์สด
เออ
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ชื่อมันหนักมวย <laughs> ชื่อมันหนักมวย
เออ
ไม่มีสีมันสีไปเลย
ไม่มีตีมาติดไว้เรียกไป
อ่ะแล้วอีก100หลอดได้ไหม
ได้ไหมจ๊ะขออีกร้อย
อ่ะน้องขายเต็มที่เลยค่ะขอ 100หลอด
อีก 100หลอดขายเต็มที่เลยจ้ะแม่จัด
ค่ะ อีก 100 หลอดสุดท้ายเหรอคะว้ายดีใจมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะขายเต็มที่เลยเร็วๆไป
หนูนั่งไลฟ์เองไม่เคยได้ขนาดนี้ <laughs> ขอบคุณน้องเจนนี่มากเลยค่ะ
ขายเลยแม่จับไป
อีก100หลอดสุดท้ายนะคะสำหรับรอบนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือหมดนี้แล้วก็คือหมดเลยก็ถ้าเราผลิตต่อก็รอของอีกประมาณเดือนหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่ถ้าไม่ผลิตต่อก็คือไม่มีแล้ว
แล้วยิ่งเป็นสินค้าแบบนี้สารสกัดอะไรมันต้องผ่านกระบวนการเยอะ
ใช่ค่ะ มีตัววิตามิน B5 ด้วยนะคะ
ใช่
มีกรดแลคติกอ่อนๆนะคะ ช่วยแบบลดกลิ่นอับ อาการระคายเคืองด้วยนะคะ
อ่า
ตัวนี้นะ
อืม
ฝากพี่ๆนะคะเป็นกำลังใจช่วยกดตะกร้าและเพจหน่อยนะคะ
โอ
อื้
อ้อนละอ้อนละ
ม
เป็นพนันไปเพราะปกติพี่เห็นบอกว่าเวลาพี่เห็นนั่งไลฟ์ขายไม่ได้ถึงขนาดนี้เพราะพี่เห็นจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
ใช่
<laughs> เพราะ
ใช่พูดไม่รู้เรื่อง
กับแควนแกเองก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
ไม่ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่จะชอบระแวงผัวไงอะไรเงี้ย
อ๋อ
แบบว่าพอนั่นแล้วก็แบบไม่ต้องมาเทสแทสแทสแทสอะไร
เวลาจะทำนู่นทำนี่ก็ระแวงอยู่เรื่อยสมอง
อ่า
ใช่ใช่
คิดแต่เรื่อง ไม่กลับบ้านทักที
ไม่ทะเลาะกับผัวก็เถียงกับลูกกับน้องบีเอ็มอะไรอย่างงี้นะคะ
เออ
แต่กับลูกคนกลางเขา คู่ลบปรบมือกัน
สู้รบปรบมือกันไปกดไปคนละหนึ่งหลอดได้เลยตอนนี้มีโค้ดมีคูปอง
ค่ะ
เออ
เข้าด้วยน
ค่
เลิศ
ะ
ะ
ความจริงเลิศนะเพราะว่าล้างได้ทั้งหน้าทั้งตัว
อันนี้ ใช่ค่ะหนึ่งหลอด 100 ml
บูมแฟนคลับเป็นห่วงบอกว่าไหวไหมไปพักก่อนสักชั่วโมงไหม
ไหวสิจ้า ไม่กูไหว
เอาโทรศัพท์ไว้หน่อย
ไม่ถ้ามึงแบบเหนื่อยมึงพักได้เลยนะเว้ย
มันไม่ได้มึงมันเป็นช่วงแค่ว่ามึงเขาจะว่าช่วงเย็นปะแล้วฝนเริ่มปออย่างเงี้ยมันเป็นอาการปกติไม่นอนจ้า
เออนอนได้นะมึงนอนได้
มาต่อค่ะคุณแม่จ๋า
ค่ะฝากพี่ๆนะคะหนึ่งหลอดคุ้มแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะเบเจลไม้นะคะ
อืม
ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะคะ
เดี๋ยววนให้
ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยตัวนี้นะคะ
อืม
อืม
ใครแบบมีผดแบบที่หลังอะไรเงี้ยค่ะตามผิวหนังเลยตัวนี้ช่วย
จ้ะ
แล้วก็
ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้
อื
ค่ะ
อืม
ม
ที่หน้าที่ตัวช่วยได้หมดเลยนะคะ
อ่ะโอเค
เออ
แต่มีตัวหนึ่งใช่ไหม
โค้ช ใช่ครับ
นั่นแหละพี่ให้ขายแล้วก็ไอ้ตะกร้านี้ยังไม่เอาลงนะเพราะว่าเอ็นดูน้องอยากให้ทุกคนกดไป
อ่า
จ้ะ
ใช่ครับ
เรื่อยๆอ่ะมาตัวนี้
ไม่เอาจ้ะ
อีกตัวหนึ่งฝากพี่เห็นช่วยขายด้วย
ได้ค่ะ
เออ
อันนี้คืออะไร
<laughs> อันนี้ของ
อันนี้เป็นสเปรย์ฉีดรักแร้ค่ะระงับกลิ่นกาย
อ่า
สเปรย์ระงับกลิ่น
อืม
นี่ไง
กาย
ล้างเสร็จก็ฉีดสเปรย์
ใช่ล้างเสร็จ ใช้ด้วยกันได้
ฉีดสเปรย์ต่อ
ใช้ด้วยกันได้เลยนะคะ
เลย
เป็นสินค้าที่ควบคู่กันไปมี 3กลิ่นนะครับกลิ่น
เออ
B กลิ่น A กลิ่น B และก็กลิ่น C
จ้ะ
กิน A
เออ
มี
กิน B กิน C
กลิ่น C นะครับมี3กลิ่นแต่ว่ากลิ่น B นี่มันเป็นกลิ่น B Secret คือกลิ่นพิเศษ
เออ
yeah
เป็น
ฉีดไปแล้วพอผ่านไป8ชั่วโมงยีไม่หอมขึ้นมาอีกกลิ่นนึงอีก
เพราะว่าต้องอธิบายอย่างนี้เพราะว่าเขามี
หยีอะไรนะ
ยี
nano cap เขาเป็นนวัตกรรม
ก็คือขยี้
อ๋อ
อ่ะภาษา
โอเค
เขามีนวัตกรรมเป็น
พี่อะไรวะ
หอมมาก
ยี
nano cap
ยีอะไร
หอมแบบละมุนอ่ะ
ใช
ละมุน
อ่ะปกติราคาเท่า
่
ละมุน
ไหร่
ปกติราคามัน200เท่าไหร่นะวันใหม่
จากปกติ390ค่ะพี่เจน
กูลดหมดนะ2 3 300
ในไลฟ์สดพี่เจนเท่านั้นลดเหลือ
ค่ะ
199 บาทค่ะ
โอ้ my god
5 นาทีจัดไป5 นาท
5 นาทีจัดไปีจ้
ใช่
มาเลยค่ะ ใช้คู่กันไปเลย
ใส่คู่กันไปเลย
แรกคืนแอปกระซิบบอกว่าแรกคืนขึ้นไลฟ์สดพี่เจนกันประมาณตี 1กว่าได้เลยไหมตอนนี้ของออกเหลือแค่300-400 ชิ้นแล้วนะครับจะหมดโรงงานและคนยังไปก๊อตต้อเรื่อยๆอ่ะ
อืม เหลือ300ชิ้นสุดท้ายเหรอ
เหลือ 300-400 ชิ้น่สุดท้ายไม่ถึง400ครับทาง
ใช
เออ
เจ้าของแบรนด์แจ้งมาทางโรงงานเหลือไม่ถึง400 ชิ้นแล้ว
หอมมากเจนนี่บอกเลยว่าหอมมากแล้วแพ็กเกจมันดูหรูหรามันเหมือนออกจากแลบมาเลยเมื่อกี้
ใช
ใช
อะไร
่
่
เงี้ยดู
เพราะว่าอันเนี้ยเป็นผู้แบบว่าเขาเรียกว่าเป็นผู้คิดค้นนวัตกรรมคือเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยพี่เจนเป็นคนแบบ
เออเมื่อคืนคือคนที่ขายคือ RD ที่คิดค้นเลยนะ
ใช่ ใช
จ้ะ
ใช่ครั่บ
ค่ะ
ใช่ก็คือผู้นักวิจัยที่คิดพัฒนาสูตรเลย
จ้า
ถูกนะคะคือตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่าบูมใช้เมื่อวานอันนี้ใช้เมื่อ
อ่ะ อ่า
เออ
วานเจอสินค้าเมื่อวานแล้วใช้เมื่อวานเลย
เป็นยังไงบ้างพี่
ฉีดเลย
คือตอนแรกบูมฉีดทิ้ง
บูม
อ่า
ไว้ แล้วเนี้ยนะมากัน3 คนนะมั่นใจมากเดินมา
อ่ะแล้ว
คอยดูนะเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งอ่ะเอาถูนะ
อ่า
ไปถูรักแร้ตัวเองอ่ะว่าถูรักแร้ตัวเองทำไมวะพอมันแห้งปุ๊บพอถูรักแร้กลิ่นเปลี่ยน
อ่า
กลิ่นเปลี่ยน
อ่า
กลิ่นเปลี่ยนคือกลิ่นหอมกว่าเดิม
ใช
และมันออก่มาอีก
แล้วมันออกมาอีกอ่ะ
แล้วมันออกมาอีกมันกระจาย
มันออก
มัน
อีก
มาอีก
ก็เลยเป็นการที่บุมรู้สึกว่าอ๋อรักแร้เราเวลาเราเดินเนี่ยมันเบียดเสียดอย่างนี้
มันเบียดใช
ใช
ตลอด
่
่
มันเบียดเสียดอย่างนี้ตลอด
มันสร้างกลิ่นขึ้นเรื่อย
มันสร้างกลิ่นขึ้นเรื่อย
อืม
ๆกลิ่นหอมจากสเปรย์นะไม่ใช่กลิ่นอย่างอื่นนะ
ๆเออ แล้วยิ่งแบบแล้วยิ่งถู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 อย่างเงี้ยคือยิ่งมาดมอย่างเงี้ยเฮ้ย
พี่เป็นงง สร้างกลิ่นขึ้นเรื่อย
แล้วกลิ่นเราจะไม่เหมือนกันนะเวลาเราเดินออกกำลังกายเราฉีดกลิ่นเดียวกันนะพี่บูมเหมือนวันใหม่
หอม เออ
อ่า
ลูกม้วนฉีดกลิ่นเดียวกันนะ
อ่
อ่า
แต่ว่าเราใช้
า
activity แบบชีวิตประจำวันด้วยกันอะแต่พอบทสุดท้ายมาดมอีกทีอะมันจะเป็นคนละกลิ่น
เออ
ใช
ถูก
เยอะ
่
เฮ้ยอันนี้จริงๆอันนี้จริงๆถูก
คือเมื่อคืนนะขายไปแล้วรอบนึงนะคะแล้วก็วันนี้มาเก็บตกให้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีกลิ่นตัวรักแร้เหม็นนะคะต้องการมีสเปรย์ไว้ฉีดดับกลิ่นต่างๆนะ
ใช่
ๆอ่
คะ
อ่า
กดไปได้เลยนะคะตัวนี้นะคะเจนนี่บอกเลยหอมมากแล้วก็แพ็กเกจดีด้วยกลิ่นละมุนมากกลิ่นที่แบบอยู่กับเราได้ทั้งวันทั้งคืนก็คือไม่รู้สึกเบื่อไม่รู้สึกคลื่นไส้เลยอะไรอย่าง
า
ใช
นี้เลยห่อมจริงๆหอมแบบดึงดูดคนข้างๆด้วย
ถูก
แบบเล่นลิเกก็คือ
นะ
นะ
ฉีดได้
ใช่แต่
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
พี่เห็นแล้วบอกเลยว่าพอฉีดปั๊บถึงฉีดน้ำหอมมากลิ่นนี้ก็กลบ
อืม
อ่
อืม
เพราะมันฟุ้งมันออกจากต่อมเหงื่อเราโดยตรงไงแต่น้ำหอมอ่ะไม่มีใครเอาไปฉีดจักรแลได้พี่นึกออกปะ
า ใช่ ค่
ถูก
แต่สเปรย์นี้พอมันฉีดจักรแลปั๊บ
ะ
จบ
กลิ่นมันฟูจักรแล
กินมันโฟ
เออ
พูดอะไรเนี่ย
ไม่คือจริงๆอย่างที่บอกว่าอย่าใช้ผลิตภัณฑ์ผิดวิธี
ค่ะ
ใช่
น้ำหอมมีไว้ฉีดตัวฉีด
ค่ะ
ค่ะ
เสื้อผ้าก็ไว้ฉีดเสื้อผ้า
อ่
ใช่ครับ
ไม่ต้องไปฉีดรักแร้
า อ่
เพราะว่า
แต่อันเนี้ยเขาทำมาเพื่อ
า
มันช่วยบำรุง
สำหรับรักแร้
ใช
รักแร้นะ
่เพราะว่าน้ำหอมอ่ะอาจจะมีแอลกอฮอล์พี่บูมเวลาแอลกอฮอล์โดนเนื้อเรา
เออ
ใช่
อ่ะมันอาจจะทำ
อาวันใหม่พูดขายแบบแรปเปอร์จนคนต้อง
คนแพ้อะไร
โอเคค่ะ
กดหน่อยสิ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะตอนนี้นะคะอยู่ในไลฟ์สดพี่เจนนี่นะคะตอนนี้นะคะเราสามารถที่จะกดตะกร้าได้เลยนะคะจาก390
เอามา
บาทตอนนี้เหลือ199 บาทเท่านั้นจากแบรนด์แอมเบอรี่นะคะเป็นสเปรย์ฉีดรักแร้นะคะบอกได้เลยนะคะพอฉีดไปนะคะกลิ่นหอมฟุ้งกระจายนะคะกลิ่นทั้งหมดนะคะมี3กลิ่นนะคะกลิ่น A กลิ่น B กลิ่น C นะคะส่วนเวลาใครฉีดไปนะคะตุ่มหนังไก่ก็จะหายไปรักแร้ขาวกระจ่างใสเปิดไฟให้แรกเลยค่ะกดเลยค่ะ199 บาทจากแอมเบอรี่
หนึ่งเดียวที่พูดไม่ต้องหายใจไม่มีปอดก็ได้
นี่มาขายเจล เลน กดตะกร้ากันได้เลย
เอาเลย
แล้วเจอสเปรย์ตาพี่น้องลองกดตะกร้ามาพี่มาซื้อกันได
นะคะ เจลเฮเลน ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนนะคะ
้ ไม่ให้เปล่า เหมือนตลาดสดไหม
หรูหรากับลิเกอยู่แกแรงๆเมา
ตอน เออมัน
ก็คือ
นั่งลุงมาทักวงนะ
เนี่ยนางลุงคนอยู่นี่นี่น้องเจน
นี้ เออ
นะคะเอากดไปเลยนะหนูบอก
ไอเตงไอเตง
จริงๆ
เลยว่า
ไอเตง
ไปใช้ด้วยกันได้เลยนะคะ
ไปใช้ด้วยกันได้เลยนะคะ
ตอนนี้นะคะ
ใช้ตอนอาบน้ำได้เลย
สินค้าทั้ง 2ตะกร้าเนี่ย199ลดให้เรา
ค่ะ
กินดีพี่
แล้วก็ทุกคนกดได้คูปองก็คือเหลือ169 หมดเ
ชี้โห
ใช่ใช่ใช่
ลย กดหน่อยเร็ว
แล้วที่สำคัญนะตัวเนี้ยคือเขาแบบคนที่เขาคิดค้นเขาผลิตเขาบอกมาเลยว่ามันเป็นนวัตกรรมนาโนแคป
อืม
พอใช้ปุ๊บมันก็คือจะแตกตัวทำให้กลิ่นนั้นนะยังคงความหอมอยู่ได้ตลอด 48 ชั่วโมง
พี่กัน
จ้า
ค่ะลดแบคทีเรียลดอาการอับชื้นเหมือนกันนะคะบอกได้เลยว่าพอฉีดปุ๊บพี่น้องคนตายเราชาวสวนเราฉีดเลย
เรียกพี่กันสิ
เหมือนอันเนี้ยเมื่อวานถ้าบุมจำไม่ผิดบอกว่าถ้าสมมติหนูๆน้องๆที่ใส่ชุดเสื้อขาว
ค่ะ
ใช
นักเรียนอ่ะคือจะไม่มีคราบเหลืองใช่ไหม
่ ไม่มีค่าพี่บูไม่มีคราบ
ใช่ครับ
เลิศเลิศทุกคนจ๋าพ่อแม่
เหลืองนะคะ
ใช่
ผู้ปกครองเด็กๆนะ
เอาแบบนี้
ใช่
ถ้ารู้สึกว่าโอ้โหปัญหาด้วยการที่เด็กๆกลับบ้านมาแล้วต้องซักชุดนักเรียนให้ลูกแล้วลูกมีรอยคราบเหลืองตามรอยจักแร้ทุกคน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ตัดปัญหาไปเลยค่ะตัดปัญหาที่ต้นเหตุไม่ต้องไปตัดปัญหาที่ปลายเหตุโดยการที่ไป
ค่ะ
เออ
หาซื้อของมาอุ้ยทำให้ขาวไม่ต้องค่ะตัดปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุโดยการที่ใช้สเปรย์นี้ไป
เออ
ใช่
เอ
เลย
แล้วเนี่ยเพิ่งมีการล่าสุดเพิ่งมีการ
อ
ค่ะ
ไปทดลองกับกลุ่มสำรวจที่เป็นนักกอล์ฟ
ค่ะ
18 หลุมคือเอาอยู่เขาเคลมมาอย่างนี้เลยว่า18
เออ
หลุมเอาอยู่คือฉีดไปปุ๊บกลิ่นตัวก็คือไม่มีเลยเล่นกีฬาทั้งวัน
เล่นกีฬาทั้งวันก็ยัง กินยังอยู่
ใช้ชีวิตทั้งวันได้เลย
แต่ แต่ลูกกอล์ฟไม่ลงหลุมเลย
ไม่ลง
เออ
ยืนดมแต่กิน
นะคะอุ้ยแต่คนชอบนะแต่คนชอบนะ
ยืนดมแต่กินตัวเองกอล์ฟช่างมัน
ค่ะก็
40 นาที 40 วิสุดท้ายแล้ว
ไป
จ้
เร็
ไปซื้อใช้ได้เลยนะ
า
ว
คะส่วนเจลตัวนี้นะคะไม่มีสารทำให้เกิดฟองนะคะไม่มีสารอันตรายไม่มีพาราเบนนะคะตัวนี้
อืม
เออ
ไม่มีสารกันเสียนะคะสามารถใช้ได้เลย
อ่
เขาเรียกว่าอ่อ
ใช้ได้
า
นโยนต่อ
เลย
ใช่อ่อนโยนต่อผิวใช่ค่ะ
ผิวทั้งสองผลิตภัณฑ์เพราะฉะนั้นแล้วซื้อควบคู่กันไปเลยค่ะ199 บาทเท่านั้นทั้ง เฮเลนนะคะแล้วก็แอมเบอรี่นะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อาบน้ำเสร็จฉีดสเปรย์ดับรองห้อมยูได้ไปเลยทั้งวันทั้งคืน
ใช่
ปีให้2 วัน
2 วันผีชายแม็ก
ดูได้2 วันไปเลยไม่ใช่2 วันที่ใจไม่2 วันที่มีคลีน
2 วันที่ไม่ต้องอาบน้ำเออ
เออ
ไม่ต้องอาบน้ำ
อ๋อประหยัด
เออ
ไม่แต่ถ้าเกิดว่าแบบมี
กัน
ต่อเขาบอกคุณโทรมา
กลิ่นข้างล่างก็ใช้เจล
ใช้เจลต่อล้างต่อ
ล้างไปสิคะใช่ล้างต่อไปเลย
ล้างแต่ละส่วนไป
อ่า
ใช่ค่ะตัวนี้นะคะ
จะประหยัดทำไมเนี่ย
ใช่
ไม่ความจริงเราต้องอาบน้ำทุกวันแหละถูกแล้วชีวิตนะ
อ่า
อย่าขี้เกียจเลย
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่เจนนี่ครับขอบคุณพี่บุ๋มครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่บูค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ทีมงานทุกคนขอบคุณพี่น้ำเพชรครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่น้ำ
ค่
ฝากด้วยนะ
เพชรค่ะ
ะ
ครับแบตแอเบอรี่กับเจลเฮเลน
เจลเฮเลนนะคะฝากด้วยขอบคุณค่
เย
ถวายบังคมพระยะค่ะ
ะ
้
ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ถวายบังคมเพคะเสด็จ
ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่เสด็จพ่อ
ไอดีไอนี่ล้นกูเม็ดเลยค่ะตัว
เสด็จแม่ลาก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตายละเลิศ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 คุณ
อ่ะเดี๋ยวทางบ้านหนึ่งตัวแล้วก็เจอกับ พี่น้ำเนาะของพี่น้ำหนึ่งตัวทางบ้านมีอะไรแปลกๆขายบ้างไหมคะจังหวะนี้อยากได้อะไรแปลกๆคอปเปอร์ค่ะ
ได้จ้ะมาทางบ้านเป็นอะไรจ้า